เสียงกรีดกระซิบของกำลังใจกล่าวถึงความสำเร็จและความเป็นไปได้ที่ไม่มีขีดจำกัดกำลังใจเหล่านี้เป็นกำลังใจที่ส่งให้แชมป์โลกมวยไทยที่ได้ถอนชกคิกบ็อกซิ่งอดดวลกับตัวตึงจีนการส่งกำลังใจเหล่านี้เป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับนักมวยที่ต้องการเข้าสู่สนามและแสดงความสามารถของตนเองการส่งกำลังใจเป็นการเติมเต็มพลังใจและความมั่นใจให้กับนักมวยทำให้พวกเขามีกำลังใจที่แรงขึ้นในการต่อสู้การส่งกำลังใจเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การตะโกนออกมาเพื่อเสียงดังแต่มันสร้างความเชื่อมั่นและความเป็นส่วนหนึ่งในทีมที่สนับสนุนนักมวยการสอนางกกำลังใจเป็นการเชียร์และส่งเสียงให้กับนักมวยที่กำลังต่อสู้ในสนามมันสร้างความสนุกสนานและความเพลิดเพลินให้กับผู้ชมที่รักกีฬามวยไทยการส่งกำลังใจเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้กีฬามวยไทยมีความสำคัญและมีความเป็นไปได้ในอนาคตการส่งกำลังใจเป็นการเชื่อมโยงความรักและความสนุกสนานระหว่างผู้ชมกับนักมวยทำให้กีฬามวยไทยมีชีวิตชีวาและความสำเร็จต่อไปในอนาคตการส่งกำลังใจเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงและสนับสนุนกันในกีฬามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าการสนับสนุนและเชียร์กันเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่าในการสร้างความสำเร็จและความสำเร็จของทุกคนการส่งกำลังใจเหล่านี้เป็นการเชื่อมโยงความรักและความสนุกสนานของเราให้กับกีฬามวยไทยทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีมและมีความสำคัญต่อการส่งเสริมกีฬาในประเทศไทย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าการเชียร์และสนับสนุนกันเป็นสิ่งที่สำคัญและมีความหมายในการสร้างความสำเร็จและความสำเร็จของทุกคนในทีมการส่งกำลังใจเหล่านี้เป็นการเชื่อมโยงความรักและความสนุกสนานของเราให้กับกีฬามวยไทยทำให้เราเชื่อว่าการเชียร์และสนับสนุนกันเป็นสิ่งที่สำคัญและมีความหมายในการส่ง สริมกีฬาและสร้างความสำเร็จในประเทศไทย